รีวิวผ่านตม.เกาหลีจากประสบการณ์ตรง เพราะว่าเฟรมเนี่ยเพิ่งไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เฟรมเดินทางไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีความสบายใจตื่นเต้นแล้วก็อยากไปเที่ยว แต่การไปเกาหลีเนี่ยเป็นการไปเที่ยวที่รู้สึกว่าเครียดที่สุดในชีวิตเลยล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงที่เฟรมไปเนี่ยมันมีแฮชแท็กขึ้นมาว่าแบนเกาหลีก่อนที่เฟรมจะบินแค่วันเดียวเท่านั้นเองเลยทำให้เราเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเข้าประเทศได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ยก็สำคัญมากๆค่ะ มาดูเอกสารที่เราต้องเตรียมก่อนที่จะเดินทางกันนะคะ เราก็เตรียมทุกอย่างที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยไปเที่ยวจริง อย่างแรกเลยเราต้องกรอก KETA กรอกให้ตรงและห้ามกรอกผิดนะคะ โดยเฉพาะเลขพาสปอร์ตเนี่ย เพราะถ้าเรามีเลขพาสปอร์ตกรอกผิด หรือว่าเลขวันเดินทางกรอกผิดเนี่ย เราอาจจะอดบินตั้งแต่สุวรรณภูมิเลยนะคะ มีหลายเคสที่อดบินต้องกรอกใหม่แล้วก็ต้องรอแอปพูฟอีกหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปฟรีๆหนึ่งขาเลยค่ะ ส่วนเอกสารที่เราต้องเตรียมไว้เผื่อไว้นะคะว่าตม.หรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งเกาหลีเนี่ยจะขอดู ถ้าเขาไม่ขอเนี่ยแค่เตรียมไว้เฉยๆก็พอนะ อย่างแรกเลยคือ ตั๋วเครื่องบินทั้งขาไปและขากลับ อันนี้สำคัญมากๆ มีไปแล้วก็ต้องมีกลับนะคะ หลักฐานที่ 2 คือเอกสารการจองโรงแรมตามวันและเวลาที่เราอยู่เลยนะคะ อย่างการไป 4 วัน 3 คืน คุณก็ต้องมีโรงแรมครบทุกวัน รายการที่3เนี่ยเฟรมเนี่ยจองเพิ่มไปนะคะ อย่างทริปที่เฟรมไปเนี่ยมีร้านอาหารมิชลินที่จองไว้แล้วก็จ่ายเงินแล้วเฟรมก็เลยจองไปเผื่อด้วยว่าฉันยืนยันว่าฉันมากินจริง ๆ รายการที่ 4 อันนี้แนะนำมีคนถามเฟรมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือการจองรถพร้อมคนขับที่เกาหลีบวกกับเขาเป็นไกด์ที่พูดภาษาไทยได้ด้วย ไกด์คนนี้นะคะจะสามารถเข้ามายืนยันตัวตนกับเราในด่านตรวจคนเข้าเมืองได้ด้วยนะ ว่าคนคนนี้เนี่ยมาเที่ยวจริง ๆ เขาจ่ายเงินกับฉันเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ทำงานบริษัทต่างๆนะคะ ติดนามบัตรหรือว่าบัตรพนักงานเผื่อๆไปด้วยอ่ะมาถึงเรื่องของการแต่งตัวหลายคนก็ถามเหมือนกันว่ามันต้องแต่งขนาดไหนประโคมแบรนด์เนมไปเลยหรือเปล่า หรือว่าแต่งตัวตามปกติ อยากจะบอกว่าวันที่เฟรมไปเนี่ยเฟรมแต่งตัวงี้เลยเสื้อยืดกางเกงยีน เท่านี้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีเสื้อกันหนาวเอาไปเผื่อหนึ่งตัว แต่อยากจะบอกว่าตรงที่เขาตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยร้อนมากจริง ๆ คนแรกเข้าไปเนี่ยเขาถามเยอะเหมือนกันนะว่า มากี่วันเที่ยวที่ไหน นอนที่ไหน และเขาก็จะมีอีกหนึ่งคำถามก็คือมากี่คนหลังจากที่เราเห็นว่าคนที่หนึ่งเนี่ยหันมาชี้เราแล้วก็ยกมือพร้อมเลย ว่าเราเนี่ยมากันทั้งหมด 4 คนสำหรับเฟรมเองเนี่ยไม่โดนถามเลย เพราะว่าเขาถามคนแรกไปหมดแล้วค่ะ และหลังจากที่เฟรมได้ผ่านด่านมาแล้วนะคะ เฟรมก็เลยรู้สึกว่าการตอบคำถามเนี่ยสำคัญมากๆ วัตถุประสงค์ที่เรามาเนี่ยเราต้องตอบด้วยความจริงใจ เรามาเที่ยวก็คือมาเที่ยวมากินก็คือมากิน อย่างที่เขามีการรีวิวใน TikTok กันที่ถามกันว่าต้องนั่งรถสายไหนไปที่พัก หรือหน้าโรงแรมของคุณมีต้นไม้อะไร ใครจะไปตอบได้ ถ้าไม่รู้เนี่ยก็บอกไม่รู้ไปเลย ถ้าเรายิ่งท่องไปเนี่ยมันยิ่งเหมือนว่าเราตั้งใจท่องมาเตรียมตัวมา เราก็งงตมเหมือนกันนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าเรามาจริงเนี่ยเขาดูวัตถุประสงค์ของเราออกค่ะ ไม่ต้องพยายามเยอะ และถ้าถามว่าวันที่เฟรมไปเนี่ยมีคนโดนเข้าห้องเย็นไหมมีค่ะ แล้วก็ 1 ชั่วโมงที่เฟรมต่อแถวอยู่เนี่ยก็โดนประมาณ 10 คนได้เลยนะ เข้าไปแล้วก็ออกมา เข้าไปแล้วก็ออกมา บางคนเข้าไปก็ไม่ได้ออกมา อย่างทัวร์ที่มาพร้อมเฟรมเนี่ยเขามาประมาณ 70 กว่าคนนะ มีคนโดนเข้าห้องเย็นทั้งหมด 4 คน แต่สุดท้ายแล้วก็ได้ออกมา แต่กว่าจะออกมานะคะ เครื่อง landing 6โมงเช้าได้ออกมาตอน 4โมงเย็นค่ะ เพราะว่าเรามีหลักฐานทุกอย่างไง เรามาเที่ยวจริง ๆ มีใบจองโรงแรม มีใบขากลับ เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ด้วยความจริงใจ เฟรมเชื่อว่าถ้าใครมาเพื่อการท่องเที่ยวจริง ๆ ถ้ามันบังเอิญโดนเข้าห้องเย็นเนี่ย เรา defend ได้ไง เรามีเอกสารครบ เราก็ได้ออกมาเที่ยวอยู่ดีค่ะ แต่สุดท้ายเฟรมเองเนี่ยก็คงบอกไม่ได้นะคะ ว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตมของเกาหลีเนี่ยเขาใช้เกณฑ์อะไรในการวัด แต่ประสบการณ์ที่เฟรมพบมาก็ประมาณนี้แหละค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมหน่อยนะคะ เผื่อจะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วเดี๋ยวจะเอาประสบการณ์ตรงมาเล่าให้กับทุกคนฟัง